Failure ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะ ของชีวิตของการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเนี่ย คือการที่ไม่สามารถนำวัคซีนเข้ามา ฉีดให้กับคนไทยที่ดีๆได้ แล้วเมื่อนำเข้าวัคซีนที่ไม่ได้ดีที่สุดเข้ามาเนี่ย การบริหารของรัฐบาลนี้ล้มเหลว และมีผลทำให้เศรษฐกิจพังพินาศเนี่ยเป็นแสนแสนล้านเศรษฐกิจพังพินาศเพราะว่าล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์เกิดขึ้นเพราะไม่มีวัคซีน วัคซีนไม่มีเพราะรัฐบาลไม่มีปัญญา ไม่ใช่ว่าสาธารณสุข หรือหมอ ไม่มีข้อมูลว่าวัคซีนอะไรดีไม่ดีไม่ใช่แผนไม่ใช่ว่าแผนที่สาธารณสุขเขาชงขึ้นมาเนี่ย เขาไปบอกว่าให้ให้รัฐบาลสั่งวัคซีนช้าๆไม่ใช่ หัวหน้าคณะรัฐบาลรับผิดชอบเองกับการบริหารซึ่งล้มเหลวนี้ การบริหารที่ล้มเหลวในรอบนี้มันมันมีผลกระทบอันรุนแรงไปมากไปกว่า การที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ ที่ธุรกิจ ใหญ่ๆเล็กๆกลางๆโดนไวป์เอาท์เกือบหมด ไม่สามารถกลับมาฟื้นคืนชีพได้หลายคนจะมีหนี้ติดตัวไปตลอดชีวิต คนซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารคนซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมคนซึ่งเป็นเจ้าของ สถานให้บริการ คนที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สปายันค็อกเทลเลาช์ ยันโรงเรียนสอนพิเศษ เขาไม่เหลือ รายได้ เลย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีโรคระบาดและล็อกดาวน์ ซึ่งมีวัคซีนแล้วในการป้องกัน รัฐบาลไม่มีปัญญา ในการนำเข้าวัคซีน ในที่นี้ผมเปรียบเทียบตามมาตรฐานของประเทศที่กำลังพัฒนา ผมไม่ได้เปรียบเทียบกับมาตรฐาน ของประเทศพัฒนาแล้วผมเปรียบเทียบศักยภาพในการสั่งซื้อวัคซีน ของมาเลเซียของอินโดนีเซียของเวียดนามเนี่ย เขาล้วนแล้วแต่ได้วัคซีนเนี่ยชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก่อนไทยทั้งนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลเพราะรัฐบาลนี้ประมาทเลินเล่อหรือไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้เข้าร่วมโครงการโควัคซ์เพราะทะนงตน แต่ว่ามันเป็นความล้มเหลวที่ทำให้ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจพังพินาศแต่ว่าสังคมย่อยยับ คน ยากคนจนมีความรู้สึกว่า ไม่มีอะไรซึ่งสามารถช่วยเหลือเขาได้เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะ นอกเหนือไปจากไอ้ไอ้วิกฤตที่เราพูดถึงทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ย มีคนตายในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ จากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ประมาณแปดสิบคนตอนนี้ คนติดเชื้อในแต่ละวัน ประมาณ หนึ่งหมื่น คน อัตราการตายเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่สูงแต่ว่าอัตราการตายถ้าไปดูต่อประชากรมันสูงขึ้นเพราะว่าตัวเลขสุทธิมันสูงขึ้น ความล้มเหลวนี้เป็นความล้มเหลวที่ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรควรที่จะสำนึก แล้วก็จะเข้าใจแล้วว่าตนเองนั้นไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน คุณต้องเอานายกที่สามารถ ที่สามารถทำตามแผนนี้ได้ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปีหน้า หรือปีนี้หนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสปีหน้าหนึ่งร้อยล้านโดส คุณต้องเปลี่ยนรัฐบาล จนเรามีนายก จนเรามีนายกที่ secure vaccine delivery ได้ทั้งหมด ตามสัญญาด้วยของดีๆด้วยและฉีดได้ด้วย ผมไม่ได้ชอบสังคมซึ่งประชาชนจะต้องมามามาแบมือขออะไรจากรัฐเลยนะ ผมคิดว่าในโลกซึ่งมันสมบูรณ์ไปกว่านี้เนี่ย เราแต่ละคนควรที่จะมีเงินในการที่จะไปซื้อซื้อยาซื้อวัคซีน มามาใช้เองแต่ว่าโลกมันไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นไง คือคือในที่นี้คือการซื้อวัคซีนมาฉีดในสถานการณ์ฉุกเฉินยังไงยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐ รัฐบาลจึงเป็นผู้เดียวซึ่งสามารถจัดหาของพวกนี้ให้เราได้ มันไม่ใช่ว่าผมบ่นแล้วผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากอยากได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งจากรัฐบาลหรืออยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งจากรัฐบาลไม่ใช่เราพูดถึงของที่เราไม่มีปัญญาซื้อเองไม่มีอำนาจทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นใครใครจะเชื่อเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสปีหน้าแล้วคนที่เป็นนายกเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ ผมให้โอกาสได้ไหมไม่ได้เพราะว่าโอกาสในปีนี้มันยังยังทำไม่สำเร็จเลย แค่จะฉีดในกรุงเทพให้มันมี herd immunity อะไรเนี่ยนะฮะ ยังทำไม่สำเร็จเลย ถ้าเป็นรัฐบาลนี้จะไปเพ้อฝันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสในปีหกห้านี่คือ ไม่มีทาง